นี่คือจอ และนี่คือ mini พี ซี เครื่องแค่นี้เองครับ กับ MSI Cubi NUC AI หนึ่ง UMG ครับ ที่มาพร้อมกับ Intel Core Ultra ไฟว์ และ Intel Core Ultra เจ็ด Processor ครับ มาพร้อมกับ Windows สิบเอ็ด Home และ Microsoft Office สองพันยี่สิบสี่ พร้อมใช้งานครับ จะใช้งานที่บ้านก็ได้นะครับ น้องๆนักเรียนนะครับ บุคคลทั่วไปหรือว่าใน Home Office สำนักงาน ก็รองรับการใช้งานได้ดีเช่นกันนะครับ และรุ่นนี้เนี่ยยังรับประกัน On-Site สาม ปีอีกด้วย ผู้สนใจคุณสามารถดูและเติมการสั่งซื้อและโปรโมชั่นราคาพิเศษได้ที่ description ใต้คลิปนี้เลยครับ สวัสดีครับ ผมพัดจาก 3PAT Review นะครับ ใครมองหาคอมพิวเตอร์ขนาดกระทัดรัดแบบ mini พี ซี เช่นนี้นะครับ นี่คือ MSI Cubi NUC AI หนึ่ง UMG หรือ หนึ่ง UMG นั่นแหละครับ ปริมาตรของตัวเครื่องเพียงแค่ ศูนย์จุดห้าหนึ่ง ลิตรเท่านั้นครับ ผมสามารถจับถือในมือแบบนี้ได้เลยนะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยเป็น mini พี ซี นะครับที่สามารถที่จะเมาส์ติดหลังหน้าจอ ด้วย VESA Plate นะครับขนาด สิบคูณสิบเซนติเมตรนะครับหรือ เจ็ดจุดห้าคูณเจ็ดจุดห้าเซนติเมตรได้เลยนะครับหรือถอดออกมานะวางไว้บนโต๊ะใช้งานแบบนี้ ก็ได้เช่นกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยการใช้งานก็จะสะดวกสบายมากๆนะครับ ใครที่เอามาใช้งานสำหรับ Home Office นะครับในบ้านน้องๆที่กำลังเรียนอยู่นะครับ หรือว่าอาจจะใช้งานเพื่อ Entertainment เนาะต่อกับหน้าจอทีวีขนาดใหญ่ Smart ที วี นะครับ ใช้เป็นตัวของ Home Entertainment Center ก็สามารถใช้งานได้สะดวกสบายเช่นกันนะครับ สเปคจะเป็นอย่างไรนะครับ วันนี้ผมไปเล่าให้ฟัง
ส่วนตัวผมแล้วไม่ได้เน้นเล่นเกมจ๋าเราจะชอบคอมพิวเตอร์ที่เป็น mini พี ซี อยู่แล้วครับ เพราะสามารถตั้งบนโต๊ะได้สะดวกไม่กินพื้นที่ และสามารถใช้งาน I O port เช่น ยู เอส บี ต่างๆ ได้รวดเร็วทันใจ ซึ่งแม้ MSI Cubi NUC AI หนึ่ง UMG ตัวนี้จะขนาดกระทัดรัดมากๆ แต่ให้พอร์ตเชื่อมต่อมาครบครันทั้งด้านหน้าและด้านหลังตัวเครื่องเลยครับ โดดเด่นด้วย Thunderbolt สี่ สอง พอร์ตด้านหลัง HDMI สองจุดหนึ่ง สอง พอร์ต และด้านหน้านะครับให้พอร์ตเป็น สิบ กิกทั้ง สาม พอร์ตเลย รวมถึง Ethernet LAN สองจุดห้า Gigabit ให้ถึง สอง พอร์ต และช่องระบายความร้อนรอบตัวครับ โดยจะดูดลมเข้า Air Intake จากด้านล่าง และปล่อยลมร้อนด้านท้ายเครื่อง แรมใส่ได้ สอง สล็อต Dual Channel ดี ดี อาร์ ไฟว์ SO-DIMM ในรุ่นที่เรารีวิวใส่มา สิบหก กิกะไบต์ครับ และสามารถอัปเกรดได้สูงสุดที่ หกสิบสี่ กิกะไบต์รองรับ M.ทู เอส เอส ดี สอง ช่องครับ ทั้ง สองสองสี่สอง และ สองสองแปดศูนย์ ซี พี ยู Chipset มีให้เลือก สอง รุ่นย่อยครับ คือ Intel Core Ultra เจ็ด Processor หนึ่งห้าห้า เอช และ Intel Core Ultra ไฟว์ Processor หนึ่งสองห้า เอช ซึ่งในชิปเซตนี้นะครับ มักอยู่บนแล็ปท็อปที่ช่วยเรื่องการประหยัดพลังงาน แต่ก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานในชีวิตประจำวัน มี Built-in เอ ไอ Boost NPU ที่ช่วยรันประมวลผลเรื่อง เอ ไอ ได้ดียิ่งขึ้น และชิป Intel Arc Graphics ช่วยประมวลผลด้วยครับ การตัดต่อวิดีโอจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราลองท้ายคลิป พอเชื่อมต่อในการใช้งานจริงด้านหน้าอาจจะเสียบเป็นเมาส์กับคีย์บอร์ดนะครับ แล้วก็แฟลชไดรฟ์ส่วนด้านหลังนะครับก็เชื่อมต่อเช่น ดี ซี adapter และหน้าจอผ่าน HDMI ครับอ้อลืมบอกครับว่า ในผลิตภัณฑ์จะมีเมาส์และคีย์บอร์ด ยู เอส บี เอ แถมมาให้ใช้งานด้วยนะครับ เปิดเครื่องพร้อมใช้งานครับ เพราะมี Windows สิบเอ็ด Home และ Microsoft Office สองพันยี่สิบสี่ พร้อมใช้งาน รองรับการทำงานร่วมกับ Microsoft Copilot ที่รับพร้อมคำสั่งของเรา generate ภาพ ช่วยสร้างสรรค์งานต่างๆ นำเสนอไอเดีย การแปลภาษาแบบเรียลไทม์และรองรับการใช้งานร่วมกับ Co-Creator สร้างสรรค์รูปภาพได้ ย้ำอีกทีนะครับว่าในคลิปนี้เนี่ยจะเป็นชิปเซ็ตของ Intel Core Ultra เจ็ด Processor หนึ่งห้าห้า เอช การใช้งานในชีวิตประจำวัน เช่น surf เว็บไซต์หรืองานด้านเอกสารนะครับ เพียงพอต่อการใช้งานครับ ด้วยพลังของ สิบหก Core ยี่สิบสอง Threads จะเปิดหลายหน้าต่างย่อยนะครับ หรือเปิดหลายแอปพลิเคชันหลายโปรแกรมพร้อมๆกัน จะเห็นว่า ซี พี ยู แทบจะไม่มีการโหลดของทรัพยากรเลยครับ และ NPU ในตัวช่วยประมวลผล เอ ไอ ออฟไลน์ให้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นสำหรับคนที่ทำงานหลายหน้าต่างนะครับ เปิดหลายแอปพลิเคชันพร้อมๆกันนะครับ หรือเปิดโปรแกรมทำงานไปเล่นเว็บไซต์ไป ก็รองรับการใช้งานได้รวดเร็วไม่รอโหลดครับ ส่วน RAM ดี ดี อาร์ ไฟว์ Dual Channel ให้ใช้งานที่ สิบหก กิกะไบต์ ครับ ก็อาจจะปิ่มๆอยู่บ้างนะครับ แต่ก็ยังเพียงพอต่อการใช้งาน ผมยกตัวอย่างเช่นผมเอามารันตัวของ YouTube โฟร์ เค ที่เป็นแบบ เอช ดี อาร์ นะครับ ทั้งตัว RAM เอยนะครับ ทั้งตัวของ Intel Arc Graphics หรือจะเป็น Intel Core Ultra เจ็ด ตัวนี้ก็ยังรันได้ลื่นไหลครับ ไม่มีกระตุกนะครับ เปิดดูใน Task Manager ใช้ทรัพยากรไปเท่านี้เองครับอ้อลืมบอกนะครับว่าหน้าจอรุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นโปรจาก MSI นะครับ มีลำโพงในตัวด้วย เสียงอาจจะไม่หวือหวานะ แต่ก็ไม่เบานะครับ รองรับการทำงานปกติได้ หน้าจอนี้จำหน่ายแยกนะครับ ในราคาที่เราบอกไปตอนต้นคลิปเฉพาะตัวเครื่อง MSI CUBI แต่เราก็แนะนำให้ใช้กับหน้าจอ MSI รุ่นที่รองรับ MSI PowerLink ครับ คือรองรับการเปิดหรือ shutdown ตัวเครื่องผ่านปุ่ม Power บนหน้าจอได้เลย และใครที่กะซื้อใช้หลาย ๆ เครื่องกับ Home Office นะครับ หรือกังวลเรื่องการกินพลังงาน ชิปเซ็ตรุ่นนี้และทั้งระบบเนี่ยกินพลังงานค่อนข้างต่ำนะครับ ในแอปจะโชว์มาเลยนะครับว่า Power Consumption อย่างตัวอย่างตอนนี้คือสูงสุด ยี่สิบเจ็ด วัตต์เท่านั้น ส่วนการใช้งานด้านกราฟิกและตัดต่อวิดีโอทำในระดับพื้นฐานได้เลยครับ ตกแต่งเพิ่มสีภาพใส่ข้อความในภาพ หรือว่าลบวัตถุในภาพนะครับ หรืออย่างการตัดต่อวิดีโอนะครับที่เป็น Full เอช ดี หรือ โฟร์ เค ตัวอย่างช่วง render นะครับพัดลมจะดังแค่นี้เอง ซึ่งช่วง idle หรือทำงานไม่หนักนะครับ เราแทบจะไม่ได้ยินเสียงพัดลมเลย เราทดสอบกับ Adobe Premiere Pro ครับในการตัด Vlog ตามแบบสมัยนิยม ซ้อนวิดีโอสัก สอง ชั้น สาม ชั้น Intel Arc Graphics รับหน้าที่ในการรันตรงนี้ครับ
ในคลิปนี้ถ้าคุณ นั่งสบายนะครับความเข้าใจง่ายของช่วงล่างโดยคันที่ทดสอบวันนี้ได้ยางเป็นมิชลิน e-Primacy เลยนะครับขอบสิบแปด
และคุณจะเห็นว่าระหว่างที่ preview หรือการตัดคลิปเนี่ยก็คือโหลดมาทันทีนะครับ ไม่มีกระตุกหรือว่ารอโหลดคลิปเลย
แบบเอาไปซิ่งขวดๆได้ขนาดนั้นแต่ความความนั่งสบายนะครับ ความเข้าใจ
ใครทำคลิปประมาณนี้แค่ตัดชนใส่ sound ใส่เอฟเฟกต์ใส่เทคเล็กน้อย หายห่วงครับทำได้ ซึ่งตัวอย่างคลิปนี้เนี่ยก็ใช้เวลา render ไม่นานครับ ใช้พลังจาก Intel Arc Graphics เป็นหลักครับ และตัวของ Intel Core Ultra เจ็ด หนึ่งห้าห้า เอช เนี่ยจะใช้เป็นบาง core ส่วนผลทดสอบ Geekbench ไฟว์นะครับ เราจะได้คะแนน Multi Core มาที่ หมื่น กับ เก้าร้อย ครับ และหน่วยความจำ เอ็ม ดอท ทู NVMe ที่ใส่มาเราจะได้ผลการอ่านที่ประมาณ ห้าพันหกร้อย เมกะบิตต่อวินาทีครับ และความเร็วในการเขียนที่ประมาณ สี่พันหกสิบห้า เมกะไบต์ต่อวินาที การทำงานแบบนี้มักจะต้องเชื่อมต่อแฟลชไดรฟ์ครับ และแฟลชไดรฟ์ที่ตัวอ้วนๆหน่อย สอง หัวแบบนี้จะเชื่อมต่อด้านหน้าได้ไหมคำตอบคือได้นะครับ ผมเชื่อมต่อผ่าน ยู เอส บี C Interface นะครับ ก็ไม่ได้ไปเบียดบังตัวของฝั่ง ยู เอส บี A นะ ยังใช้งานได้ สบายๆ โดยตัวอย่างความเร็วในการโหลดข้อมูลจากแฟลชไดรฟ์เข้าคอมพิวเตอร์ครับ ก็ความเร็วเต็ม speed นิ่งๆ อันนี้คอขวดอยู่ที่แฟลชไดรฟ์นะครับ จะได้ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ เมกะไบต์ต่อวินาที ถ้าแฟลชไดรฟ์คุณเร็วกว่านี้นะครับ ก็ไปได้ไกลกว่านี้ เพราะนี่คือพอร์ต สิบ กิกทั้งหมด ความเสถียรของการโหลดนี่คือนิ่งมาก และรุ่นนี้นะครับยังรองรับ Wi-Fi หก อี ด้วยนะครับ ทั้งการอัปโหลดและดาวน์โหลดครับ รวดเร็ว นิ่ง เสถียร แน่น ๆ เลย ไม่จำเป็นและไม่มีช่องต่อเสาสัญญาณภายนอกครับ การเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็จะรองรับทั้ง Wi-Fi หก อี ทั้งช่อง Ethernet port ที่เป็น สองจุดห้า กิกอีก สอง พอร์ตครับ เลือกได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับ ว่าจะตั้งเครื่องไว้บนโต๊ะหรือจะติดไว้หลังหน้าจอนะครับ ก็จะดูเป็น all in one พี ซี มากขึ้น ส่วนตัวผมเนี่ยชอบติดหลังหน้าจอนะครับ มันจะได้เก็บทุกอย่างทุกสายไปไว้หลังหน้าจอครับ ตัวเพจที่เป็น VESA Mount นี่ก็ติดตั้งได้ไม่ยากครับ ใช้เพียงสกรูสี่ตัวเท่านั้น และแขวนตัวเครื่องได้เลย
ซึ่งการติดไว้หลังหน้าจอแบบนี้นะครับยังรองรับ MSI Power Link ครับคือเราสามารถกดปุ่มเปิดปิดที่หน้าจอมอนิเตอร์นะครับเพื่อเปิดปิดตัวของ Mini พี ซี ได้เลยนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็สะดวกสบายมากขึ้น เราไม่จำเป็นต้องเอื้อมไปหาปุ่ม power ด้านหลังนะว่าอยู่ตรงไหนนะครับเราสามารถที่จะกดจากปุ่ม power ของมอนิเตอร์เนี่ยเพื่อเปิดหรือปิดนะครับตรงนี้เนี่ยต้องใช้งานร่วมกับหน้าจอของ MSI รุ่นที่รองรับด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้หน้าจออื่นนะครับหรือในรุ่นที่ไม่ได้รองรับนะครับก็จะมีสายที่เป็น external power แบบนี้มาให้ด้วยนะครับเราสามารถที่จะต่อกับตัวของ Mini พี ซี Cubi ตัวนี้นะครับ แล้วก็กาวสองหน้านะครับที่สามารถติดไว้กับตัวฐานมอนิเตอร์ของเราได้เลยนะครับ โดยการเชื่อมต่อกับสาย external power นี้นะครับ ซึ่งคุณไม่จำเป็นต้องแกะเครื่องออกมานะ ใต้เครื่องเนี่ยจะมีตัวของวอยปิดที่หัวน็อตด้วยนะครับ ในคนทั่วไปก็ไม่ควรแกะแหละ ควรจะอยู่ในการรับประกันนะฮะ แล้วก็สามารถใช้ปากคีบนะครับ ดึงแบบนี้ออกมาได้เลยนะครับ จะเป็นตัวพลาสติกปิดไว้ แล้วก็สอดตัวสายนี้เนี่ยเข้าไปทางนี้ครับ นี่เรียบร้อยแล้ว เห็นไหมง่ายๆแค่นี้เลยนะครับ และเท่านี้เนี่ยคุณก็สามารถที่จะกดเปิดเครื่องนะครับ ได้จาก external power switch ตรงนี้เลยครับ ติดแล้ว แต่ทั้งหมดนี้คือการรีวิว mini พี ซี ตัวนี้ครับ MSI CUBI NUC AI หนึ่ง UMG ครับ อันนี้คือเฉพาะตัวนี้นะไม่รวมหน้าจอนะครับ หน้าจอก็คือต้องสั่งซื้อแยกนะครับ ราคารายละเอียดตามนี้เลยนะครับ จะมีรุ่นให้เลือกหลายรุ่นย่อยนะครับ ทั้งรุ่นที่เป็น Intel Core Ultra ไฟว์ และ Intel Core Ultra เจ็ด Processor นะครับ รวมถึงที่จะมีเป็นรุ่น Barebones ด้วยนะครับ ก็คือในรุ่น Barebones เนี่ยจะไม่มีตัวของ RAM และ เอส เอส ดี มาให้ใช้งานนะครับ ดังนั้นเนี่ยคุณจำเป็นต้องหา RAM และ เอส เอส ดี หรือหน่วยความจำ storage เนี่ยมาใส่ใช้งานเพิ่มเติมเองนะครับ ราคาต่างๆเนี่ยตามนี้เลยนะครับ มีบริการ On-Site Service สาม ปีนะครับ ไปรับและส่งตัวเครื่องกลับให้ถึงบ้านคุณถึงออฟฟิศคุณเลยนะครับ และสำหรับลูกค้าที่ซื้อไปแล้วนะครับ ยังมีบริการลงทะเบียน member เพิ่มเติม รับประกันตัวเครื่องเพิ่มอีก สาม เดือนอีกด้วยนะครับ และเจอกันคลิปหน้าครับว่าจะเป็นสินค้าได้จาก MSI ครับ วันนี้ผมพัททีพัทรีวิวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ